อืมอุ้ยอุ้ยกระเทียมร่วงหนึ่งกีบ ทำแบบสูตรแบบ สูตรแบบว่า แบบว่า สูตรแบบมั่วไปเลยจ้าไม่ใช่มั่วหรอกเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีสูตรตายตัว ไม่มีสูตรตายตัว เก็บกระเทียมหนึ่งกีบให้น้องด้วยนะ
ใช่ลูก
ก็มาล้างแค่นั้นแหละ คืออะไร มะนาวมีอีกไหมมะนาวนอกจากสามลูกเนี้ย ที่รัก มะนาวมีอีกไหม สวัสดีนะคะทุกคนเราอยู่กับบานอ้วนนะคะ ทุกคน ชึบ ฟึบอ่ะเครื่องปั่น เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มกันนะคะทุกคน อร่อยไม่อร่อยก็ว่ากันไป กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง มุมไม่ค่อยสะดวกไม่ได้เตรียมอะไรมากมายนะคะขอแบบบ้านๆเรียวๆเลยแล้วกัน นะคะทำไม่เยอะดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว กินกันแค่สองคนเดี๋ยวเหลือจริงๆตั้งใจไป เค ซี เอฟ เพื่อไปเอากระเทียมโทนดองเว้ยทุกคนเซ็งที่เป่งเลย กลับมาไม่มีกระเทียมโทนดองลืมค่ะ นะคะเคอร์ฟิวแล้วเรียบร้อยไปเอาก็ไม่ได้แล้ว สวัสดียินดีต้อนรับนะจ๊ะ
ไหม
ครับพอละ เดี๋ยวจะต้มหมูสามชั้น ทำเมี่ยงกันค่ะทุกคน เดี๋ยวใส่กลีบกระเทียม นะคะสวัสดีนะคะ สูตรแบบ no recipe นะคะ กะเอานะคะทุกคนสวัสดีค่ะ ขออนุญาตไม่ได้เห็นหน้านะดูการทำใครจะดู ให้พิมพ์ว่าดูนะคะพิมพ์ว่าดู นะคะก็นานๆจะแบบว่าที่จะแบบทำอาหารให้ดูแบบ เป็นเรื่องเป็นราวนะจ๊ะ อืมกระเทียม ขี้เกียจแกะเป็นคนขี้เกียจทำกับข้าวนะเพราะว่า ทำนู่นทำนี่หลายอย่าง นะคะพอทำกับข้าวปุ๊บเนี่ยคนที่จะเหนื่อยอ่ะคือลุงแอดแล้วลุงแอดก็จะแบบไม่ค่อย happy เท่าไหร่ที่การทำกับข้าวอะไรเงี้ยก็จะแบบชอบทำหน้าแบบไม่โอเคอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เลยจะแบบไม่ทำนานๆจะทำอะไรเงี้ยค่ะ สามีไม่ชอบให้ทำกับข้าวเพราะว่าขี้เกียจช่วยกันเก็บ เหตุผลแค่นั้นเองอะค่ะจริงๆ <laughs> สวัสดีจ้า ทำเมนูอะไรเหรอคะน้องทำเมี่ยงค่ะ กระเทียมก็ ใส่กระเทียม ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยโบ เดี๋ยวพอปะวะ พอไหมวะ พอไหมสิ พอปะนะ พอไหมเดี๋ยวเดี๋ยวใช้วิธีขี้เกียจแกะนะคะใช้วิธีทุบเลยก็ได้ ใช้วิธีทุบไปเลยนะคะทุบแบบนี้แล้วก็กระเทาะเอาเปลือกออกอย่างนี้นะคะได้ เราทำอะไรเงี้ยได้ เอออย่างนี้เลย ขี้เกียจแกะนะคะทุกคนพอดีว่าบานอ้วนเล็บบางเพราะว่าเคยทำเล็บเจลมาตลอดแล้วพอไม่ทำปุ๊บเล็บบางว่ะ นะคะสวัสดีนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเอ้ยชีวิตจริงแม่งทำไงวะแม่งไม่ต้องแบบมีตั้งกงตั้งกล้องอะไรแบบว่าไม่ต้องมาแบบว่าตัดตรงตัดต่ออะไรงั้นแหละเรียลลิตี้ไปเลย ทำไป กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง เราเล่น ลูกแอดแกล้างผักไว้ให้หมดแล้ว นะคะนี่ใส่เข้าไปอ่ะดูเออเออเออดูนะดูนะเออดูไป กระเทียมเสร็จต้องใส่อะไรเดียพริกเนาะล้างไปแล้วเอ้ยเอ้ยพอดีมีหมูอยู่ หมูนะคะเดี๋ยวเราจะ นี่ค่ะ หมูนี่มีหมูอยู่ เดี๋ยวเราจะไปต้มหมูกัน นะคะ อืม ต้มหมูเพื่อที่ว่าไว้กิน นะคะ ต้มหมู แป๊บหนึ่งนะไปต้มหมูก่อน ต้มหมูจ้าต้มหมูยั่วๆจ้า เอาไว้หั่นกินเป็นเมี่ยงจ้า เสียดายไม่มีกระเทียมโทนดองจ้าถ้ามีกระเทียมโทนดองมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเยอะมากเลยจ้า ในเมื่อไม่มีก็ไม่เป็นไรจ้ามีแค่ไหนก็กินแค่นั้นจ้า นะคะทุกคนกินง่ายอยู่ง่ายบ่มีหยังมีหยังก็กินเข้าไป ถ้ามีหยังก็กินง่ายๆบ่เรื่องมาก เรื่องมากมันสิบ่ดี มันคือสิไม่แม่นดอก ใครดูอยู่นะคะรอสักครู่ค่ะอยู่นอกเฟรม มีผักไม่รู้สูตรอะไรสูตรคิดเองนะคะไม่มีใครมา ช่วยคิดนะคะโยนผักไอ้พวกนี้ลงไปเลยค่ะเปเปอร์มินต์นะคะหรือว่าสะระแหน่ใส่เอ่ออะไรวะเนี่ย โหระพานะคะเอ่อหอมเปรย์นะคะผักชีใบเลื่อยนะคะทุกคน ใส่ไปค่ะล้างแล้วนะคะใส่เข้าไป นี่นะคะเอออ่ะ มันต้องเป็นน้ำจิ้มสิวะมันต้องเป็นออกมาจนได้ นะคะตอนนี้เราต้มหมูอยู่นะคะ ต้มหมูไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกัน น้ำจิ้มก็ล้างพริกไว้เรียบร้อยแล้วก็เด็ดลงไปเลยจ้ะนะคะ เด็ดทุกอย่าง ใส่ที่คิดว่ามันจะกลายเป็นน้ำจิ้มได้ก็ใส่ลงไปเลยจ้า ยั่วๆจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะสวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวทำไปก็ค่อยเก็บไปอะไรไป นะจ๊ะนี่ ใส่พริกลงไปนะคะสวัสดีจ้าอ่ะใส่ไปเลยค่ะ นะคะ ใส่ปากใส่ปาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นจะแซบบ่ มันอีแซบบ่ ใส่พริกลงไป มันจะเผ็ดไปไหมเนี่ยเธอเธอว่า พอได้ไหมได้นะเออใส่ไป จะไปยากอะไร นะเออมา ใส่อะไรดีวะ ผงชูรสเนาะ ผงนัวใส่สักนิดนึงนะ อืม น้ำตาลไหมน้ำตาลสักหน่อยไหมทำท่าไหมทำท่าหวานๆหน่อยเนาะ เออให้มันหวานๆหน่อย หาก่อนนะเออน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลปีบเนาะน้ำตาลปีบไม่รู้อยู่ไหนวะอยู่ในตู้มั้ง แต่น้ำตาลทรายได้ไหม แต่น้ำตาลทรายนะน้ำตาลทราย เออใส่น้ำตาลทราย นะคะ ก็จะหวานนะมันต้องหวาน ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเออใส่ไป ใส่มากน้อยตามฐานะได้เลย นะจ๊ะอืม ใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำ ใส่ซะหน่อย เออ เออใส่น้ำเออ ใส่ไป ใส่น้ำเออใส่เกลือใส่เกลือใส่เกลือซะหน่อยเขาว่าเกลือดี อ่ะใส่เกลือ <coughs> เกลือ <coughs> เกลือ เกลือ เกลือจากเกลือจ้า เกลือเกลือเกลือ ตาลปีบหรอ มีมีอ่ะ มีรู้อยู่ที่ไหนอ่ะ มีแค่ไหนก็แค่นั้นแหละเนาะเอาดีๆ แค่นั้นแหละจบ แล้วยังไงต่อเดี๋ยวไปหั่นมะนาวนวดมะนาวซะหน่อยนะคะนี่ นะคะ นี่เลยน้ำปลามะนาวคือจบ มะนาวเดี๋ยวเรามาบีบทีหลังดีไหมดีไหม เราทำท่าให้รู้ว่าเออเครื่องปั่นมันทำงานจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยค่ะไม่เคยเปิดใช้มานานมากแล้ว อ่ะปิดยังไงสิ อ่ะ อ่ะ ไม่ได้ทำละบานอ้วน <laughs> แค่ปิดฝายังปิดไม่ได้ละค่ะอ่ะทุกคนเรายกเลิกภารกิจอ๋อได้ละได้ละ <coughs> เฮ้ย เฮ้ยกระเด็นเส้นสั้นแล้ววะเลิศ ทีนี้ทีนี้เราจะ ให้มันมีความนัวด้วยการที่เราจะใส่ ถั่วลิสงจ้ะ ใส่ถั่วลิสงแล้วก็เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวทีหลังนะจ๊ะ เอ่อถั่วลิสงนั้นเราจะ อ่ะเปิดไม่ออกอีก อืม อืมทำไงวะ อืมเปิดรูนี้ก็ได้วะอ่ะ ถั่วลิสงนั้นซื้อมายี่สิบบาท ก็ใส่ลงไปเลยมากน้อยตามฐานะอีกแล้ว ใส่สัก สิบเจ็ดบาทโอเคสามบาทเหลือไว้ ไว้แอมแปะแอมแปะนะคะ โหเหม็นเขียวเลย ก็ประมาณเนี้ย <laughs> เดี๋ยวไปหั่นมะนาวแป๊บ มะนาวเหรอ เดี๋ยวเราจะเอามะนาว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ กินได้ไม่ได้ว่ากัน แต่ว่าคิดว่าความหวานน่าจะไม่พอนะคะ เออ มาลุ้นไปด้วยกันนะ กินได้ กินได้ เพราะว่าเป็นคนทำกับข้าวเป็น เพียงแต่ว่า เออ แบบไม่ค่อยได้ทำไง ไม่ได้แบบ โอ้โห ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น ไม่ได้มีความแบบ เกิดอยู่แต่บ้านนอกนะคะ ทุกคนทำกับคงกับข้าวอะคล่องอยู่แล้ว เพียงแต่พอไม่ได้ทำนานๆ มันก็จะมีแบบเก๊ๆกังๆบ้าง นิดๆนิดๆนะคะ ไม่ได้แบบว่า อุ้ย สับมีดไม่เป็นอะแก เห็นแต่แอปเปิลแล้วตกใจขนหัวลุก ไม่ใช่ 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 เป็นคนที่แบบเรียลิตี้ เรียลิตี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกลับ กลับหมูมันแป๊บนึง เอ้ย เอ้ย อยู่ไหนวะ ไอ้คนนี้ เออ เฮ้ย แม่สาวน้อย <sighs> คือหมูกินยังไงก็อร่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมนูนี้ยังไงก็อร่อยนะคะ คิดว่านะ คิดว่ายังไงก็อร่อยนะคะ ขอร้องเถอะ ถ้าไม่อร่อยอ่ะ มันไม่ไหวนะ คนดูแล้ว เอ้ย หลายร้อยอยู่นะ มันต้องนิดนึงน้อง อย่าให้พี่เสียหน้า นะ อ่ะ กลับหมูละ กลับหมูละ โอเค เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่รอด อ่ะ กลับมากลับมาที่น้ำจิ้ม กลับมา ทำอะไรวะ ทำไงต่อวะ อ๋อ หั่นมะนาวก็เราบีบมะนาว เดี๋ยวบีบมะนาว เดี๋ยวแป๊บนึงหั่นมะนาวต่อ อ่ะ ทุกคน รบกวนช่วยกดหัวใจกดไลค์กดว้าวให้ด้วยนะคะ เราจะโชว์การทำน้ำจิ้มที่แบบว่าง่ายๆนะคะ มีอะไรก็ ทำไปนะคะ ยังไงนะ ลืมแล้ว ปึ๊ก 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 ปึ๊บ โอเค นี่ นะคะ เราก็จะมาบีบมะนาวใส่ลงไปกัน มะนาว หนึ่ง มะนาว อุ้ยหอมว่ะเธอ นะคะ นะ เข้าใจ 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 เรื่องความแห้งความเอ่ย ปั่นเบื้องต้นไง เบื้องต้น เบื้องต้น อ่า เดี๋ยวก็นั่นแหละ ทำจนได้ นะคะ ดูไป ดูไป นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน อุ้ย หอมมะนาว หอมมะนาวเลยอ่ะคุณ คิดว่าน้ำตาลไม่พอนะ เพราะว่าแบบ น้ำจิ้มต้องแบบ คือรสชาติมันต้องแบบมีความหวาน ความเปรี้ยว ความสด ของมะนาวแบบ มันต้องตัดหวาน แล้วก็มีน้ำปรุงน้ำปลานิดนึง คือที่บ้านเราน้ำปลาอยู่ไหนวะ ไม่ค่อยกินน้ำปลา น้ำปลาไม่รู้อยู่ที่ไหนนะคะ ทุกคน เอาจริงๆ พูดจริงๆเลย ใครเคยเห็นบัดอ้วนเอาขวดน้ำปลามาเหยาะไหม ไม่ค่อยใช่ไหม ที่บ้านไม่ค่อยมีเว้ย <laughs> อ่ะ นะคะ จริงๆมีเครื่องบีบมะนาวนะคะแฟนเพจให้มาทำไมไม่ใช้วะงงตัวเอง ด้วยความเคารพบีบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลเพิ่มก่อนไปไหนวะน้ำตาลอ่ะมา ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะคิดว่าต้องหวานอีกแล้วนะคะอ่ะไป เดี๋ยวเราจะเติมน้ำ หรือเติมน้ำปลาเดี๋ยวมา สามีค่ะน้ำปลาเราอยู่ที่ไหนนะคะ สามี สามีเห็นน้ำปลาขวดใหญ่ๆของเราไหมคะอ๋อเห็นแล้วค่ะ ปลาหมึกค่ะ มาค่ะ พี่คอยดูหมูให้หนูหน่อยนะ น้ำปลาจวดจวดอ่ะ ประมาณนี้นะคะเพราะมันมีเกลืออยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะ เติมน้ำต้มสุก ที่เย็นแล้วอีกเล็กน้อย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะทุกคน บึ้ม ใส่เกลือแทนน้ำปลาได้ค่ะบัดอ้วนทำบ่อย โอเค ดูดีมากเลยอ่ะพี่แต่กินได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง ทำไมอ่ะทำไมพี่หัวเราะ พี่
สงสัยจะอร่อย
อืมว่าไป อืม ไม่หวานอ่ะ ทำไมถึงจะหวานวะลุงลุงลุงช่วยลื้อไอ้นี้ให้หนูหน่อย ช่วยลื้อหาน้ำตาลให้หนูหน่อย
จานไหน
น้ำตาลปี๊บค่ะน้ำตาลปี๊บด่วนเลยค่ะเพราะว่างั้นมันไม่ไม่ มันไม่หวานพอเลยเนี่ยมันไม่ละลาย หนูอยากได้ความหวานอยากได้ไซรัป ไม่หวานทุกคน มันควรจะแบบอีกหน่อยอ่ะ ใส่ไปอีก ใส่ไปอีก หวานเท่าไหร่ถึงจะพอพูด มา น้ำตาลปี๊บ เปิดยังไง ใส่ไปอีกให้มันหวานมันไม่หวานเลยจริงๆนะเธออ่ะพอทีเนี้ย
จะให้มันหวานทำไม
อ่ะมันต้องให้ตัดหวานนิดนึง อ่ะโอเค ถ้าเลยทยอยเก็บได้เลยนะคะสามีตัวไหนเก็บได้มา ได้ไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวจะเติมน้ำ แล้วความเปรี้ยวอีกหน่อย โอเค หวานแน่งานนี้หวานแน่ เสียดายถ้ามีน้ำคือบันอ้วนกะไม่ถูกเลยค่ะถ้าไม่มีกระเทียมกระเทียมดองเพราะว่าเป็นสูตรที่ต้องใช้กระเทียมโทนดองนะคะก็เลยไปไม่ถูกเหมือนกันค่ะ ขอโทษถ้าแบบ นี่ไง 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 แต่ไม่มี อ่ะ บีบดีกว่า บีบเพิ่มใส่ลงไปเรื่อยๆแล้วค่ะทุกคน ล่าสุด นะจ๊ะ ล้างมะนาวเรียบร้อยแล้ว เรามาบีบมะนาวกันนะจ๊ะ ทุกคน คนห้าหกร้อยคนมาดูคนทำน้ำจิ้มสูตรมั่ว เออเอาขายขี้หน้าละงานนี้กว่า นะคะเอ้ย หน้าตามันแอบดูดีอยู่นะ ยังไงนะสิ เขาต้องอย่างนี้ ใช่หรือไม่ ช่วยบอกหน่อย เธอ อย่างนี้เนาะ อย่างนี้ป่ะ เออเอา เฮ้ย ดูดีมีวัฒนธรรม โอ้โห ที่สุดอะ แก ฉันคือแบบเคลมเว้ยว่าแบบดีมากแม่ <laughs> อุ้ยเลิศว่ะ ไปบีบอยู่ได้ ใช้มือบีบอยู่ได้ อ่ะ เลิศ เลิศค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะมา คิดว่าน่าจะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ละ เฮ้ย โอเค หมู ต้มหมูไว้ หมูเริ่มสุกแล้ว อืม เดี๋ยว น้ำก็งวดก็งวดเต็มที เดี๋ยวขออนุญาตใส่น้ำต้ม หมูลงไปนิดนึง ช่วยไหมวะ ช่วยไหมวะ สต๊อกหมูหน่อยนึง อืม โอ้ย ทุกคนอายว่ะ ถ้าไม่อร่อยขึ้นมานะ ฮาเลยนะ อ่ะ โอเค อืม ว้าว ว้าว อืม เกินไปหรือเปล่าเนี่ย อืม อร่อยเวอร์ ว้าว อร่อยมาก แล้วแบบเข้มข้นสุดๆไปเลย ทุกคน มา station นี้กันดีกว่า station หั่นหมูกันดีกว่าค่ะทุกคน หมูเราได้แล้วนะคะทุกคน มา หั่นหมู หั่นหมู เฮ้ย สมู ผักก็ล้างไว้แล้วอะ ทีนี้เราก็จะมา หั่นหมูกัน อย่างนี้นะคะ โอ้โห สุกปะ ไม่สุกก็เวฟค่ะ จังหวะเนี้ย หมูก็พอดีคำนะคะ อุ้ยแก แล้วแบบต้มในน้ำเกลือจ้า หมูสามที่ไม่ค่อยมีหมู ไม่ค่อยมันนะคะ เลือกชิ้นค่อนข้างจะแบบ เป็นเนื้อนะคะทุกคน อู้ ว้าว คือชิ้นแบบใหญ่ๆไปเลยนะคะ ให้แบบว่ารู้สึกว่าจึ้ง อือหือ ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็จะประมาณนี้ค่ะ พอได้เนาะ จริงๆไม่ต้องทำน้ำจิ้มก็ได้กินหมูเฉยจบ <laughs> Good Good อืม อืม tenderly tasty อืม อุ้ยน้องอยากกินนะลูก น้องโลละร้อยแปดสิบนะเนี่ย อืม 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 ว้าว เอาแบบชิ้นแบบไม่บางนะคะ เอาแบบจตุรัสจตุรัสก้อนๆอวบๆ อุ้มๆตุมๆ ใครดูแล้วน้ำลายไหลให้พิมพ์ว่าไหล หัวใจไหลวาวต้องมาแล้ว Oh my god กินกับผักสดๆกรอบๆน้ำจิ้มรสชาตินัวๆ บอกแล้วว่าน้ำจิ้มไม่มีสูตรหรอกค่ะ ชิมไปแค่รู้ว่ามันมีส่วนผสมของอะไรบ้าง แล้วเราก็ชิมให้มันได้สัดส่วนนะคะ อืม อืม ตัดเกลือไงมันเลยแบบ อืม ว้าว มันต้มอยู่ในอุณหภูมิที่แบบเกินจุดเดือดร้อยองศา เพราะว่ามันใส่ใส่เกลือเข้าไป มันจะเพิ่มองศา ความร้อน มันทำให้หมูแบบ สุกแล้วอร่อยมาก อืม ยังค่ะ ยัง นี่ หู หมู pork belly pork belly ฝรั่งเรียก คือหมูสามป่ะ โอ้โห ทำชิ้นใหญ่ๆไปเลยจ้า ชิ้นเล็กไม่ต้องหยิบหลายชิ้นนะคะ เอาชิ้น ชิ้นเดียวให้แบบว่าต่อหนึ่งคำไปเลยจ้า อืม ว้าว นี่นะคะ อุ้ย อืม อืม ว้าว อืม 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 มันหนึ่งหนัง อืม อันนี้ไม่ถึงโลนะคะทุกคน ราวๆ หกเจ็ดขีด อืม ได้หมู เดี๋ยวเราก็จะมาจัดผักกันนะคะ น้ำจิ้มอ่ะ เอาใส่แก้วดีกว่า แก้วใสเหมือนเดิมที่เราชอบใส่นะคะ มันง่ายนะคะ ชอบใส่แก้วแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเติมเอา นะจ๊ะ น้ำจิ้มค่อนข้างจะเป็นสูตรเข้มข้นเลยนะคะทุกคน เข้มข้นเลย ช่วยทยอยเคลียร์ให้หน่อยนะคะ ว้าว ว้าว แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติม เอาไว้อย่างนี้ก่อน คาอย่างนี้ไปก่อน คือลุงล่าสุดหนูต้องบอกเลยว่ามันคือใช่ เดี๋ยว อย่างนี้ ลุงก็ต้องบอกว่า หนูค่ะ หนูเก่งที่สุดเลย สามี ถาดสี่เหลี่ยมใหญ่ๆมีไหมคะ ถาดสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ
ฝั่งกันนู้น
ฝั่งคันนู้น
เปิดมาอีกอัน
เนี่ยเหรอคะ ก้มหยิบให้หน่อยดิ สีเขียวก็ได้ ที่มันใหญ่อะ ใหญ่สุดอะ สิ่งไหนใหญ่ก็เอาสิ่งนั้นเลย
นี่พอแล้ว
ฮะ ได้ได้ อันไหนก็ได้ค่ะ หยิบอันไหน พี่ว่าอันไหนดีก็ โอ้ ใหม่ๆเลย ดีค่ะ ขออนุญาตแบบนี้ แบบนี้ ผักอยู่ไหนบ้าง หมูเนี่ยควรจะอยู่ในแบบ ยาวๆ อ้วนๆ ยาวๆ สี่เหลี่ยมอ้วนๆ โหลุงมีทุกอย่างเวอร์ เวอร์ที่สุด มันมีเล็กกว่านี้ไหมคะ โหทำไมลุงมีทุกกับอย่างเลยอะ อีดอกเท่ากัน เท่ากันจ้าลุง อ่านี่เล็กลง โอเค สวย อ่ะ อืม งี้ แบบนี้ อ่ะ หมูลงค่ะ อย่างงี้ อ่ะ หมูชิ้นใหญ่ๆเลยจ้า ไม่เอาชิ้นเล็กนะจ๊ะ ชิ้นใหญ่ให้มันอ้าวเต็มปากเต็มคำอ้าว กินง่ายรสหวาน อืม อืม มีอะไรก็ใส่ๆไปเถอะค่ะ ลุงแอดเขาล้างผึ่งมาให้เรียบร้อยแล้ว อืม ใส่ลงไป ผัก อืม ใส่ลงไป อืม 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 กินผักจ้า ไม่ได้ชวนกิน เออ ไม่ได้กินแต่หมูอย่างเดียวจ้า อันนี้ล้างแล้วเนาะที่รัก จ้า โอ้ย น้ำลายไหลแล้วลุง เสียดายไม่มีกระเทียมโทนดองว่ะ เราเนี่ยขายกระเทียมโทนดองด้วยนะคะ คุณลูกค้า ที่ เค ซี เอฟ อ่ะ ใช่อ่ะ รีวิวเก่ง รีวิวของแบบผู้ประกอบการเจ้าอื่น แต่ของตัวเองปุ๊บ จึงไม่ได้รีวิวจ้ะ รับบทลืม อ่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ แล้วก็แบบอย่างนี้ค่ะ บึม แล้วก็มี ขนมจีนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี ต่อไป